สวัสดีค่ะ หลากรสชาตินะคะ ก็วันนี้พบกับรสอีกแล้ว วันนี้เราไม่ได้มารีวิวนะคะ เราจะมาบอกเล่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆจากซีรีส์เรื่องทุกชาติภพกระดูกงดงามสำหรับภาคอดีตนะคะ เป็นเกร็ดเล็กๆค่ะ แล้วก็จะมีตัวบทกลอนด้วยนะคะว่าที่มาของบทกลอนในเรื่องมาจากอะไรกันแน่ค่ะ เรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกนะคะ ในตอนที่ซือหวีถือพัดในวันแต่งงาน รูปนี้บอกเลยนะคะว่าสวยสุดๆเลยค่ะ ก็การถือพัดเป็นประเพณีที่นิยมปฏิบัติกันในสมัยราชวงศ์ถัง แล้วก็ราชวงศ์ซ่ง เจ้าสาวก็จะใช้พัดปิดหน้าแทนการใช้ผ้าแดงคลุม 1ก็เพื่อใช้ปิดหน้าแก้เขินอาย ซึ่งผู้หญิงในสมัยก่อนของจีนไม่ค่อยจะได้เจอผู้คนนะคะ ส่วนมากจะมัวแต่อยู่ในบ้านค่ะ ดังนั้นในวันแต่งงานซึ่งจะมีแขกผู้ใหญ่มาเยอะ ดังนั้นก็อาจจะเคอะเขินนิดนึงค่ะ ก็เลยใช้ผ้ามาปิดหน้าแก้เขินอาย 2ก็เพื่อแก้เคล็ดว่าหากมีของที่ไม่ดีหรือว่ามีคุณไสยมนต์ดำต่างๆมาปะทะก็จะใช้พัดป้องกันไว้ได้ค่ะ 3ก็เป็นเครื่องประดับชนิดหนึ่งในพิธีแต่งงาน ซึ่งเจ้าบ่าวก็ต้องถือพัดด้วย แต่ว่าเป็นพัดจีบที่พับเปิดปิดได้ค่ะ จะไม่ใช้พัดถือทรงกลมแบบเจ้าสาว ซึ่งพัดที่ใช้ในงานแต่งก็ห้ามเอามาพัดเด็ดขาดนะคะ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนเพียงใดค่ะ เพราะว่าการใช้พัดคำจีนออกเสียงว่าซ่านนะคะ ซึ่งพ้องกีบไปกับคำว่าจ้านที่แปลว่าแตกแยก หรือว่าสลายตัวดังนั้นจึงห้ามพัดค่ะ 2ก็คือการฝังเหล้านะคะ ก็การฝังเหล้าตรงนี้เป็น ถ้าจำไม่ผิดนะคะว่าพระเอกจะเล่าเอาไว้ว่าในสมัยเด็กตอนที่อยู่ในวังก็ได้ฝังเหล้าเอาไว้ทั่ววังเลยนะคะ เมื่อนางเอกโดนบังคับให้มาอยู่ในวัง เมื่อคิดถึงพระเอกก็เลยไปขุดเหล้าขึ้นมาดื่มค่ะ เหล้าจีนจะถูกทำขึ้น แล้วก็ฝังดินเอาไว้ มีชื่อเรียกต่างกันไป ตามสิ่งที่นำมาใช้หรือว่าตามพื้นถิ่นนั้นๆค่ะ แล้วก็เมื่อได้เวลาก็จะถูกขุดขึ้นมาใช้ในโอกาสต่างๆ หรือว่าอาจจะมอบเป็นของขวัญอันล้ำค่า เช่น ปีใหม่ ตรุษจีน หรือว่าอื่นๆที่สำคัญคือคนสมัยก่อนนิยมทำเหล้าแล้วก็ฝังดินค่ะ รอวันขุดขึ้นมาดื่มใหม่เหมือนในนวนิยายที่เขียนเอาไว้ จะ1ปี 2ปี 3ปี หรือว่าจะ10ปี100ปีค่ะ ยิ่งอายุมากนะคะเหล้าก็จะดูเหมือนจะมงคลมากค่ะ 3. ตำแหน่งสุดท้ายของชุยซืออีนะคะ ก็กวางหลิงอ๋องไม่อาจมอบตำแหน่งฮองเฮาให้ซืออีได้ค่ะ เพราะว่านางโดนบังคับนะคะ จึงได้มอบตำแหน่งกุ้ยผินให้กับนางเอก ก็ถือว่าก็แปลออกมาว่าเป็นอันเป็นที่รัก ถือว่ารักแล้วก็ยิ่งใหญ่มาก ซึ่งกุ้ยผินก็คือพระสนมเอกในองค์จักรพรรดิหรือว่าเป็นภรรยารองเนี่ยค่ะ รองจากเมียหลวง แต่ด้วยที่ซืออีเกิดในราชวงศ์ชั้นสูง ดังนั้นตำแหน่งกุ้ยผินของซืออีก็จะสูงไปตามศักดิ์ของนางด้วยค่ะ ซึ่งกุ้ยผินก็จะสามารถมีตราประจำตัว มีเกี้ยว มีรถม้า มีสาวใช้ มีขบวนธงประจำตัว มีทรัพย์สินเงินทองเป็นส่วนตัวได้ทั้งหมดค่ะ 4. เหล้าดอกเบญจมาศหรือว่าสุราเบญจมาศในช่วงเทศกาลคืนส่งท้ายปีเก่าเข้าปีใหม่ ชาวจีนจะมีประเพณีการดื่มเหล้าดอกเบญจมาศแบบดั้งเดิม หรือว่าเทศกาลเก้าคู่ เป็นเทศกาลพื้นบ้านจีน ซึ่งคนโบราณได้ถวายส่วยให้กับจักรพรรดิและบรรพบุรุษ หลังการเก็บเกี่ยวพืชผลในช่วงเดือนกันยายน การพัฒนาและการวิวัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของเทศกาลคืนส่งท้ายปีเก่าเข้าปีใหม่ ขนบธรรมเนียมพื้นบ้านที่หลากหลายก็ได้ปะปนกันเข้ามา แล้วก็ยังแฝงไปด้วยความหมายแฝงของวัฒนธรรมอีกด้วย ในช่วงเวลานับพันปี เทศกาลคืนส่งท้ายปีเก่าเข้าปีใหม่ ก็ได้ก่อเกิดกิจกรรมต่างๆ เช่น การปีนเขาชมวิว การชมดอกเบญจมาศ งานเลี้ยงเคารพผู้สูงอายุ การกินเค้กฉงหยาง และก็การดื่มเหล้าดอกเบญจมาศนั่นเอง เหล้าดอกเบญจมาศหรือว่าไวน์เก๊กฮวย ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องดื่มในช่วงเทศกาล แล้วก็เป็นเหล้ามงคลสำหรับการบรรเทาภัยพิบัติ และการให้พรในสมัยโบราณ คุณปู่เจียเคยเขียนกลอนสำหรับเหล้าเก๊กฮวยเอาไว้ว่า สิ่งนี้เปรียบได้กับดอกบัวขาวและใบไผ่เขียว 5. อักษรสมัยถังหรือว่าอักษรข่ายซู อักษรข่ายซูเป็นอักษรจีนรูปแบบมาตรฐาน ซึ่งใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน คำว่าข่ายมีความหมายว่าแบบฉบับหรือตัวอย่าง อักษรข่ายซูเป็นเส้นสัญลักษณ์ที่ประกอบกันขึ้นภายใต้กรอบสี่เหลี่ยม หลุดพ้นจากรูปแบบอักษรภาพของตัวอักขระยุคโบราณอย่างสิ้นเชิง อักษรข่ายซูมีต้นกำเนิดในยุคปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออก ภายหลังราชวงศ์วุยจินหรือว่าสามก๊ก คริสตศักราชที่ 202 ถึง 316 ก็ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย จากการก้าวสู่ขอบเขตขั้นใหม่ของอักษรลี่ซู พัฒนาตามกันมาด้วยอักษรข่ายซู เฉาซู และสิงซู ก้าวพ้นจากข้อจำกัดของลายเส้นที่มาจากการแกะสลัก เมื่อถึงยุคถัง คริสตศักราชที่ 618 ถึง 907 ก็เข้าสู่ยุคทองของอักษรข่ายซูอย่างแท้จริง และจวบจนปัจจุบัน อักษรข่ายซูยังเป็นอักษรมาตรฐานของจีนอีกด้วย 6. หมากโบราณซวงลู่ ซวงลู่เป็นเครื่องมือเล่นเกมชนิดหนึ่งในสมัยโบราณ ซึ่งในหนังสือคลาสสิกหายากซานไช่ไท่ฮุ่ย และของใช้ในบ้านที่สืบทอดกันมาจากราชวงศ์หมิง ก็มีกฎกติกาโดยละเอียดเกี่ยวกับบันทึกการเล่นเกม รวมถึงวัตถุที่ขุดพบและส่งต่อจำนวนมาก หลังจากที่หมากซวงลู่ได้รับการแนะนำให้รู้จักในจีน มันก็กลายเป็นที่นิยมในสมัยราชวงศ์เฉาเว่ย และกลายเป็นเจริญรุ่งเรืองในช่วงราชวงศ์เหนือและใต้ ราชวงศ์ซุยถัง ราชวงศ์ซ่ง และหยวน อย่างไรก็ตาม ในบันทึกทางประวัติศาสตร์ก่อนราชวงศ์ซุยไม่ค่อยจะพูดถึงหมากซวงลู่มากนัก มีเพียงบันทึกในราชวงศ์ถังเท่านั้นที่ได้บันทึกเกี่ยวกับเรื่องของหมากซวงลู่เอาไว้ ซึ่งในซวนจื่อชื่อ โดยจางตูแห่งราชวงศ์ถังก็ได้บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับนักวิชาการที่มีความสามารถใช้เวลาหนึ่งวันในบ้านว่างของเมืองลั่วหยาง ในขณะที่หลับ เขาเห็นนักบวชลัทธิเต๋าและพระสงฆ์15 คนเดินออกจากห้องโถง เรียงกันเป็นหกแถว สัตว์ประหลาดอีกสองตัวปรากฏขึ้น สี่ตัวมีสีแดงวาบ ภายใต้คำสั่งของเหล่าสัตว์ประหลาด นักบวชลัทธิเต๋าและพระสงฆ์ก็ได้เดินกระจัดกระจายไปทั่วทุกทิศทุกทาง รวบรวมและกระจัดกระจายถึงความไม่เที่ยง เมื่อใดก็ตามที่มีคนเดินเพียงคนเดียว เขาก็มักจะล้มลง และถูกฝูงชนของฝ่ายตรงข้ามจัดการทิ้ง ซวงลู่จื่อและลูกเต๋าคู่หนึ่งทำมุม เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมด และจากเรื่องนี้เราก็จะได้เห็นรูปแบบทั่วไปเกี่ยวกับความนิยมในหมากซวงลู่ของสมัยราชวงศ์ถัง ซึ่งนักบวชลัทธิเต๋าและพระสงฆ์15 คน รวมถึงสัตว์ประหลาดก็จะเป็นตัวบ่งชี้นะคะ เป็นหมากที่ใช้ในการเดินของสมัยนั้นค่ะ และก็ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการเดินหมาก ท้องนภาเปรียบเสมือนกระดานหมาก ดวงดาวคือเม็ดหมาก การเดินหมากแฝงข้อพลิกแพลงเปลี่ยนแปลง แต่ต้องเดินไปตามหลักเกณฑ์ที่แน่นอน ขอเพียงพวกเราสามารถก่อมุม แนวในความเปลี่ยนแปลง ยึดมั่นในหลักการของหมาก ในที่สุดก็จะสามารถสยบศัตรูได้ เฉกเช่นกับเวลาเดินหมาก หากทุกตาสามารถบีบบังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งมิอาจมีปฏิกิริยาตอบสนอง ก็จะสามารถควบคุมได้ทั้งกระดาน จากมังกรคู่สู้สิบทิศของหวงอี้ ซึ่งแก่นแท้ของภูมิปัญญาหมากนั้น ก็จะอยู่ที่ปรัชญาจักรวาลในหมาก ปรัชญาจักรวาลในสายตาของเต๋านั้น มุ่งที่จะศึกษาเกี่ยวกับแนวทางในความเปลี่ยนแปลง หรือศึกษาความเปลี่ยนแปลงในจักรวาล เพื่อค้นหาหลักเกณฑ์ที่มีความแน่นอน และคัมภีร์อี้จิงของเต๋าก็ถูกรังสรรค์ขึ้นมาเพื่อการศึกษาธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลง โดยที่หมากเป็นศิลปะแห่งการศึกษาหลักการของการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรมที่ถูกรังสรรค์ขึ้นมา โดยอาจารย์อูซิงหยวนเคยกล่าวไว้ตอนหนึ่งว่า พวกท่านรู้จักความหมายของอักษรจีนที่แปลว่าตรงกลางหรือไม่ อักษรที่มีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วมีเส้นขีดแบ่งผ่ากลาง สิ่งที่ถูกแบ่งแยกออกเป็นซ้ายขวา นั่นก็คือหยินและหยาง ส่วนที่อยู่ตรงกลางที่ผ่ากลางนั้น บ่งชี้ถึงความว่าจักรวาลหรือเต๋า เพราะนั่นไร้รูป ไร้ขอบเขต จนต้องขีดเส้นผ่ากลางออกมา จึงจะปรากฏเป็นรูปร่าง ในหมากล้อมนั้น การบรรลุถึงสภาวะแห่งตรงกลางเป็นสิ่งที่ยากมาก เพราะผู้ใดที่ค้นพบตรงกลางนี้ได้ในหมากกระดานล้อมขณะนั้น เขาก็จะค้นพบตำแหน่งการวางที่ถูกต้องด้วยเช่นกัน ลำพังการค้นคว้าเทคนิคเพียงอย่างเดียว เราไม่สามารถที่จะเข้าถึงหรือบรรลุสภาวะแห่งตรงกลางนี้ได้ เพราะตรงกลางมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลา พร้อมๆกับหมากที่ได้วางลงไป เมื่อผู้ที่เข้าถึงสภาวะนี้ได้ จะต้องเป็นผู้ที่ทำให้จิตของตนใสกระจ่างดุจกระจกที่สามารถสะท้อนภูมิปัญญาอันล้ำเลิศของจักรวาลออกมา ในขณะที่เดินหมากและหมากก็จะมีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งการเล่นหมากนะคะ หมากซวงลู่จะปรากฏในช่วงของทุกชาติภพกระดูกงดงามในภาคปัจจุบันค่ะ ที่โจวเซิงเฉินบอกกับพ่อของซืออีนะคะว่าเขาสามารถเล่นหมากได้เกือบทุกชนิดรวมถึงหมากโบราณซวงลู่ด้วย พ่อของซืออีจึงได้เสริมนะคะว่า หมากโบราณซวงลู่เล่นไปแล้วจะสามารถสื่อสะท้อนถึงความคิดภายในจิตใจได้ด้วยค่ะ 7. วัดชิงหลง หนึ่งในแปดนิกายสำคัญของพระพุทธศาสนา ศาลบรรพชนของฐานจิ้ง และบรรพบุรุษของพระพุทธศาสนาในช่วงราชวงศ์ถัง วัดชิงหลงตั้งอยู่บนทิศตะวันออกเฉียงใต้ของซีอาน ทางประตูเมืองถังเฉิงกานยานซิน ภายในฉิงช่างสแควร์ วัดแห่งนี้ได้สร้างขึ้นในปีที่สองของจักรพรรดิเหวินไค่หวง แห่งราชวงศ์ซุย และวัดชิงหลงก็กลายเป็นวัดผู้ปกครองของราชวงศ์ถัง และวัดบรรพบุรุษของพระพุทธศาสนาจีน ตามประวัติศาสตร์ของวัดแห่งนี้ เคยถูกทิ้งร้างในปีที่ 4 ของราชวงศ์ถัง ตามตำนานหลัวชั่ว2 ปี เฉินหยาง องค์หญิงแห่งซีโจวที่กำลังป่วยหนัก ก็ได้มาขออธิษฐานที่วัดแห่งนี้ ทางกรมทหารของราชวงศ์จึงได้จัดที่แห่งนี้ให้กลายเป็นวัดอีกครั้ง หลังจากที่ถูกทิ้งร้าง และไม่นานนัก วัดก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นชิงหลงในปีที่ 5 ของฐานฮุ่ยฉาง วัดก็ถูกทิ้งร้างอีกครั้ง และเปลี่ยนชื่อเป็นหูกัวในปีต่อมา และในปีที่ 9 ของต้าซ่งก็ได้มีการเพิ่มวัด 8 แห่งที่ถนนทางด้านซ้ายและขวาของฉางอัน วัดชิงหลงจึงได้รับการฟื้นฟูและเปลี่ยนเป็นชื่อเดิม แต่หลังจากปีแรกของราชวงศ์ซ่งเหนือ วัดก็ถูกทำลาย อาคารพื้นดินได้หายไป และซากปรักหักพังของวัดก็ถูกฝังอยู่ใต้ดินทันที ในปี 2516 นักโบราณคดีชาวจีนก็ได้ขุดค้นพบวัดชิงหลงอีก ซึ่งมีการพบหอคอย หอคอยนี้เป็นหอคอยไม้สี หอคอยนี้อาจเป็นหอคอยไม้สี่เหลี่ยม ซึ่งเป็นที่นิยมในสมัยราชวงศ์ซุยและราชวงศ์ถัง ที่ตั้งวัดอยู่ทางทิศตะวันออกของหอคอยมากกว่า 50 เมตร ฐานของที่ตั้งวัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีเสาและศิลาที่กระแทกด้วยเนินหิน 5 แถวจากทิศตะวันออกไปทางทิศตะวันตก 6 แถวจากทิศเหนือจรดทิศใต้ และ 2 แถวที่หายไปจากตรงกลาง และยังมีถนนลาดยางรูปลาดเอียงซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกและตะวันตกของฐานรากชานชาลา มีร่องรอยของทางเท้าซึ่งอยู่ทางตอนเหนือและใต้ของไทจิ และมีถนนเปิดอยู่ตรงกลาง และมีพระธาตุที่ถูกขุดพบ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าวัดแห่งนี้สวยงามมากแล้วก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนานค่ะ แต่ว่าถ้าดูจากประวัติของ ตัวเนื้อเรื่องทุกชาติภพนะคะ มีความเกี่ยวข้องแล้วก็คล้ายกันอยู่ค่ะ เพราะว่าวัดแห่งนี้ได้ถูกทิ้งร้างเอาไว้นะคะ ทางท่านอ๋องน้อยหนานเฉิงกับลูกศิษย์นะคะ ก็ได้ไปเจอค่ะ สุดท้ายก็เลยขอบูรณะแล้วก็ตั้งชื่อวัดแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ โดยสืออีเป็นคนตั้งนะคะ แต่ว่าในนี้นี่จะเป็นองค์หญิงแห่งซีโจวนะคะ ที่ป่วยหนักมาขอพร ทางกรมทหารก็เลยได้บูรณะวัดแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ค่ะ ก่อนจะตั้งชื่อก็มีเนื้อหาความเกี่ยวข้องคล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าเกิดในช่วงยุคสมัยต่างกันนะคะสำหรับเรื่องในซีรีส์แล้วก็เรื่องจริงที่เกิดขึ้น 8 อย่างสุดท้ายเลยก็คือ บทกวีในเรื่องค่ะว่าจริงๆแล้วมาจากไหน ซึ่งในเรื่องนะคะได้บอกเอาไว้ว่าเรื่องนี้เป็นบทกวีของซ่านหลินฟู่ แต่ว่ารถเอาชื่อซ่านหลินฟู่กับบทกวีนิพนธ์ไปค้นหามาแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้เจอนะคะ ไปเจอจากในเว็บไปตู้นะคะ เว็บที่เป็นสารานุกรมจีนเลยค่ะ ที่ได้รับความนิยมสูงมากๆ แล้วก็ถือว่ามีหลักฐานอ้างอิงได้จริงนะคะ ก็ไปดูมาค่ะจะได้มาว่าจริงๆแล้วตรงนี้ก็เป็นบทกวีเที่ยงคืนสี่ฤดูนะคะ เพลงที่ 18 เพลงแห่งฤดูใบไม้ร่วงที่สี่ฤดูกาลเพลงแห่งราตรีค่ะ อันนี้เป็นเพลงที่ถูกแต่งขึ้นมา ก็เป็นกลอนนี่แหละค่ะ ซึ่งรถตามสืบมาแล้วนะคะ ว่ายังไม่มีใครเอาตัวบทกลอนนี้ไปแปลไทยเลยค่ะ ก็ไม่รู้นะคะว่าถ้าแปลไทยออกมาจะได้เป็นยังไงบ้างก็จะมีอยู่ 5 คำ 5 พยางค์ในแต่ละตัววรรคนะคะ แล้วก็มีอยู่เยอะพอสมควรค่ะ ตรงนี้รถลองแปลออกมาแล้วก็ใช้เป็นกลอน 6 ของไทยนะคะ ก็จะได้อยู่ประมาณว่า ลมราตรีได้พัดผ่านช่วงวันวานที่งดงาม ท้องนภาสีฟ้าคราม ไร้คำถามเช่นอดีต น้ำค้างดั่งหยกใสปลิวไสวช่วงค่ำคืน หากคนรักไม่ยอมตื่น ยามค่ำคืนคงยากจะชมจันทร์ ห่านหงส์บินเหนือใต้ คิดการไกลจากบ้านเมือง ฤดูกาลไม่เคยเคือง ยอมกลับเมืองยามปลอดภัย แสงจันทร์สาดฤดู ส่องแสงอยู่คลายมืดมน ดับเทียนคลายกังวล เปรียบกับคนหมดแรงใจ นึกถึงวันเริ่มต้น ตอนนี้คงเปรียบตะวัน ทอแสงคลายวสันต์ให้เบิกบานดังดอกบัว เมื่อต้นสาดฤดู ข้าเดินอยู่ใต้แสงจันทร์ อยากเดินทางร่วมกับท่าน ผ่านช่วงวันที่ยาวนาน ท้องนภาและดวงดาว สุขสกาวดั่งตอบขาน กล้วยไม้เพียงเบิกบาน เพื่อสืบสานรักสองเรา ค่ำคืนเปิดหน้าต่าง ชมแสงจันทร์ทอประกาย เจ้าและข้าไม่แพร่งพราย เรื่องภายในระหว่างเรา เทศกาลดั่งพัดทอง น้ำค้างคล้องหยกล้ำค่า กลั่นตัวจากธารา พัดผ่านมานับพันปี พืชพันธุ์ที่งอกงาม ย่อมเสื่อมทรามตามช่วงกาล สี่ฤดูที่เปลี่ยนผัน เป็นดั่งฝันเพียงชั่วครู่ สองเราไม่อาจรัก เพียงพำนักอยู่ร่วมกัน สาดฤดูสู่วสันต์ เริ่มคิมหันไร้บัวบาน เรือนพักไร่ธารา มีบุปผาคอยเบ่งบาน ค่ำคืนที่ยาวนาน ดั่งบัวบานพ้นโคลนตม แรกเริ่ม 8-9 เดือน เสื้อคลุมไหมเหมือนตัวท่าน ความอบอุ่นที่พบพาน ในวันวานจำไม่ลืม สารทฤดูชอบผ่านหงส์ เพราะมั่นคงในรักแท้ ยามวสันต์เปลี่ยนเพียงแค่ จากรักแท้เป็นนิรันดร์ เมื่อมองดูจากที่สูง ดั่งนกยูงสะบัดหาง ความทรงจำเริ่มเลือนลาง เหมือนเส้นทางที่แยกเรา กลางวันและกลางคืน ดูกลมกลืนยากแยกจาก ค่ำคืนนี้ได้พราก แยกสองเราจากชั่วกาล ท่านและข้าช่างน่าขัน เมื่อตะวันลับขอบฟ้า มองจันทราแสงเจิดจ้า เสน่หามานับพันลี้ จุดเริ่มต้นของจานหยาง หลังคำขานที่กลับกลาย ในตาสื่อความหมาย แค่เพียงใจประสานกัน อันนี้คือแปลออกมาเองนะคะ ก็ไม่มั่นใจว่าจะถูกต้องหรือเปล่า แต่ว่าความหมายอันนี้ใช้ Google แปลมาแล้วนะคะว่าความหมายเป็นแบบนี้
恭贺师父大获全胜。
愿国土之上再无百里硝烟，愿我北辰百姓安居乐业，人间炊烟不断，千里绵延。
愿我北辰百姓安居乐业，人间炊烟不断，千里绵延。
拜师时，执意没能唤一句师父，今日补上。师父。
下次回来的时候，试着叫一声师父，或者叫一句周生辰也可以。
我有一个自少时喜欢的人，从来没有和任何人讲过。
王收你作义，不愿意，那本王便靠一回纸。